เซโอละเอโอละชา นานๆได้มาทีเอ้ยนานๆได้มาทีเสียงกองเพราะมี
นานๆได้มาที คนที่เขามีรำนา
ละคณา
เนี่ยนะสมัยก่อนนะ
มีร้องไหมมีร้องได้ป่ะพี่
ร้องไงร้องได้ปะ
อ่ะ
เออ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 
พอจำได้ไหมจำได้ไหม
ได้ไหม
คิดขึ้นมาแล้วให้สะท้อนนี่เป็นละกรนั้นมันลำบาก
เออ
อ่า
ไอ้ขั้น
ฉันจะเล่นหยาบมาก
ก็นึกกระดากน้องพี่
ฮะ
อืม
มาเล่นปน
ปนกับคนถอยคิดแล้วมันน้อยใจตัว
ชอย ใจ
แหม
มาเล่นกับแม่ตูนหัว
แหมอย่ายกหางชูหัวไปเลยแม่วัวหางชี้
ชูเอ้ยอย่ายกหาง
เออ
นี่สมัยก่อนใช่
แล้วก็อะไรต่อนะ
หรือเห็นว่าพี่ เล่นหยาบเล่นไม่สุภาพหรือน้องรักใช่ไหมครับ เมื่อครั้นถึงเวลาเธออยากจะอย่าเอ่ยปากเรียกพี่
ว่าอยากอะไรกันเล่าไอ้เจ้าสังกะบวย
แหม
อยากมาเล่นลำตัดด้วย
กับแม่คนสวย
จนสวย
เนื้อดำปี
อะไรแย่ฮะ
ใช่ไหมเออสมัยก่อนนี่ผมมุกเนี่ยสมัยก่อนพี่เด๋อก็เล่นไว้
ก่อนเขา
ใช่ครับ
ผมก็เคยเล่นตามพี่เด๋อไว้สมัยก่อนผมลืมแล้วเนี่ยผมจำไม่ได้
แล้วต่ออะไร แล้วต่ออะไร น้ำปี
มันก็เล่นด้วยแม่คนสวยเนื้อที
ฉันไม่เล่นกับแกหรอกไอ้หนูฉันเล่นกับคนดูดีกว่าใช่ไหม
เออ
โอ้ย
ไอ้คนดูนั้น
ไอ้ยิ่งกับข้า
ยิ่งกว่าข้า
ไม่เจอ
ไม่เจอห้าก็สี่
เออ
ใช่ไหม
ฉันเล่นกับแก มันดู
แม่
นั่นน่ะสิเอาแล้วไง
อะไรโอ้โหเนี่ยเห็นไหม
นั่นสิไอ้หน้ากระปุก
ไอ้ลูกก็ปัด
อ๋อ
เออ
ไอ้หน้าถนน
อีคนสองคลอง
ไอ้หน้ากระดอง
อีน้องปกดี
โอ้โหไอ้หน้าเรือจ้าง
อีหางเรือแจว
ไอ้หน้าประแจว
โถอีเม็ดป่วยจี้
ว้ายตาเถน
ตายเลย
ว้ายตาเถนเล่นติ๊กตอก
มี TikTok ด้วยตะเถนเมื่อก่อนเนี้ย
โอ้ทันสมัย
แล้วทำไม
พวกเลิกกันเลย
นี่มุกเก่านะพี่เด๋อเคยเล่นไว้แล้วผมก็เคยเล่นตามพี่เด๋อผมจำพี่เด๋อมาเล่น
เราเลิกกันวันนี้
นี่
ไม่ขอใยดีกับพวกไอ้สัตว์
ลำตัด
พวกลำตัด
ถ้าเลิก
กันไม่ถนัด
ถ้ากูเลิกได้ถนัด
ถ้ากูเลิกได้ถนัดจะสัด
อย่านัดอย่านัด
จะนัดจากจะนัดอย่านัดสักสามสี่เพลง
นัดสักสามสี่
ไม่เทโอละเอโอละชา โลบะไม่เทโอละเอโอละชานานๆได้มาทีเอ้ยนานๆได้มาที เขามีรำนา
เออเนี่ยนะ
นี่สมัยก่อน
ทุกวันพฤหัสเราจะมานั่งนัดมุกกันอยู่อย่างนี้ครับผม
อ่า